สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาปักเสริมในกลีบดอกดาวนะคะ ก็จะเป็นแต่ละกลีบไปนะคะ อันนี้เราจะเทสสีเนาะว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ เราก็ได้เป็นสีเหลืองมานะคะ เราจะปักกากบาทตรงปลายดอกนะคะ ปลายกลีบ ปักในช่องแรกเลยนะคะ ที่มีอยู่ช่องเดียวนะคะ แล้วเราก็หันมาปักกลีบ ช่องต่อไปค่ะ โดยเราจะปักเป็นแถวตรงนะคะ ถักแถวตรงมาก่อนนะคะ แทงลงใน ช่องถัดไปนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปช่องถัดไปเลยก็ได้ค่ะ ก็จะได้ครึ่งกากบาทนะคะ แล้วก็แทงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ก็จะได้เป็นกากบาทนะคะ อันนี้ก็แทงข้างบนลงมาข้างล่าง ทางขวานะคะ แล้วก็แทงข้างบนขึ้นไปข้างบน อีกช่องหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นกากบาทค่ะ แล้วก็จะปัก ไป จนถึงมุม แล้วก็ ปักในช่องข้างๆนะคะ ปักตามขอบสีส้มนี้เลยค่ะ ค่ะเราก็มาปักในช่องข้างๆนะคะ 1ช่อง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้ได้หมดนะคะ เราก็เปลี่ยน โดยการทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ แล้วก็ มาปักเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะปักแถวตรงไปนะคะ แถวตรงไปทางข้างๆนะคะ 1แถว ปักไปจนถึง ขอบเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราปักแถวตรงมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ปักอีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นช่องสุดท้าย แล้วหันกลับมาปักตรงช่องข้างล่างนะคะ ปักตรงข้างหลังก่อนนะคะ ปักช่องข้างหลังก่อนแล้วค่อยไปปักช่องข้างหน้านะคะ เพราะช่องข้างหน้าก็ติดกับตัวสีส้มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปัก2ช่องในแถวเดียวกันนะคะ แล้วก็ปักลงมา ปักกากบาทลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแถวตรงลงมาเนาะ ลงมาให้ถึงสีส้มตัวแรกเลยนะคะ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ เราก็หมุนผ้าตามที่เราถนัดเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราปักแถวตรงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปักข้างๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งหลักเนาะ อีกหนึ่งช่องนะคะ ในแถวนี้นะคะ เราก็จะปัก2ช่องเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะแทงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงด้าย แทงลงในหลัก ข้างล่างนะคะ แล้วก็ แทง เข้ากับหลักเดิมนะคะ แล้วปักในหลักถัดไปเลยนะคะ ปักในหลักที่มันติดกับสีส้มนะคะ แล้วก็ ปักอีกหนึ่งช่องเพิ่มข้างๆนะคะ เป็น2ช่องตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เราก็จะปัก2ช่อง2ช่องเรียงลงมานะคะ มันจะเฉียงๆเนาะ เราก็จะปักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนสุด ปลายเลยนะคะ ปักเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะคะ ตรงแถวนี้นะคะก็จะมี3สีเหลือง3ช่องนะคะ แล้วในหลักข้างล่างสุดนี้เราก็จะมีสีเหลือง2ช่อง ก็จะเรียงเป็น1ช่อง2ช่อง3ช่องนะคะ ติดกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะ เปลี่ยนไปปักในแถวในกลีบอื่นนะคะ เพื่อจะเป็นการประหยัดเวลาเนาะ ค่ะ ก็ปักให้ครบทุกดอกนะคะ